มีเวลาอีกกี่วัน มีเวลาอีกกี่คืน มีโอกาสอีกกี่ครั้งที่ฉันจึงได้พบเจอเธอ เรื่องบางคืนเหล่านั้นเธอมีพี่เป็นตัวฉันเองที่บอกเลิกเธอ แม่นาบนท้องฟ้ากลางน้ำตามีให้ไหล
พี่สนิทเธอที่ร้ายอย่าปล่อยมือหานทวงคิดตรงนี้สมองมืดเปลี่ยนชีวิตทุกแปลงผ่านผ่านตัวอิงให้เป็นคนไร้หัวใจทั้งที่รักตรงนี้ไม่มีใครเพราะเธอเท่านั้นที่ยังฝันใจใจร้ายกับเธอมามากมายทำเธอร้องไห้และโฟยไฟรักเธอไว้ก็เสียน้ำตาปล่อยเธอไปให้ไร้น้ำตายอมบอกเลิกแต่ที่มีทุกเธออาจจะเห็นเราที่เป็นสุดลึกๆข้างในไม่อยากให้ใครรู้รู้สึกข้างในมันช้ำอยู่บอกได้เท่านี้พูดไปก็เหมือนแก้ตัวสิ่งที่ทำอยู่ก็รู้มาเห็นแก่ตัวอยู่กับเราก็มีแต่เจ็บปวดไม่ใช่คนคิดกับตัวฉันทุกวันน้ำตาเธอมาบอกบอกว่าฉันไม่ดีพอ
มีเวลาอีกกี่วัน มีเวลาอีกกี่คืน มีโอกาสอีกกี่ครั้งที่ฉันจึงได้พบเจอเธอ เรื่องบางคืนเหล่านั้นเธอมีพี่เป็นตัวฉันเองเวลาอีกกี่วัน
มีเวลา
มีเวลาอีกกี่คืน มีโอกาสอีกกี่ครั้งที่ฉันจึงได้พบเจอเธอ เรื่องบางคืนเหล่านั้นเธอมีพี่เป็นตัวฉันเอง ที่บอกเลิกเธอ